เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ยนี่มันห้องนั่งเล่นนะทำไมเล่นกันโยนหมอนอีเหละเขะขะเละเทะแบบนี้เนี่ยฮะทำให้มันเรียบร้อยหน่อยสิเผื่อมีแขกเข้ามาบ้าน
ไม่นั่งเล่น
เฮ้ยไม่ไหวเลยเรียบเรียบร้อยเลยนะมาทำงานก่อน เฮ้ยแล้วนี่มันคืออะไรเนี่ยทำไมโต๊ะมันเละเทะแบบนี้เนี่ยของฉันจะหันมาทำงานมีที่ให้วางของฉันบ้างไหมเหรอเก็บเลยนะเก็บเลยนะเนี่ยเออเนี่ยเก็บให้เรียบร้อยเลยเร็วๆหัดเก็บให้มันเรียบร้อยเลยสิเนี่ยเออเก็บเก็บหน่อยเฮ้ยไม่ได้อย่างใจกันสักคนเลยเนี่ย
โอ้ย
พี่สวัสดีครับพี่
สวัสดีไอ้โตอยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกวนพี่โอ้ยเมียนะมาถึงก็เหวี่ยงเลยนั่นไงโทรมาอีกแล้ว ว่าไงแอนว่าไงลูกจะเอาขวดโดมอะไรนะเอาตัวนี้เลย อ่าเออดูแล้วดูแล้ว ใช้จังวะรอก่อนรอก่อน โอ้ย ใช้จริง โอ้ย จุ่งจริงเลย
Fifteen minutes later.
เหนื่อยวะ
โอ้ ไหนพี่ไปเอาขวดนมให้เกณฑ์นี่ทำไมพี่ไปนานจังเลยนะพี่
เอาขวดนมให้เสร็จนะต้องไปนวดหลังให้เมียนะ
นวดหลังให้เมียเสร็จต้องนวดตูดให้เมีย
ชีวิตพี่ช่วงนี้แย่ว่ะไอ้พอจะช่วยอะไรพี่บ้างนะไหม
จริงๆมันก็พอมีวิธีอยู่บ้างนะพี่
ฮะมีวิธีเหรอ
อะไรอะไอ้
พอดีผมมี item ดีๆมา
ทีมอะไรอะ
นี่เลยรีโมทบังคับแฟน
เฮ้ยรีโมทบังคับแฟน
ทำงานไงเนี่ย
อยากรู้ไหมเดี๋ยวผมลองทดลองให้ดูก่อนดีกว่า
เฮ้ยรีบๆเลยรีบๆเลยอยากเห็นแล้ว
เออเกมมันนี่หน่อยดิ เกสช่วงนี้เราอ้วนขึ้นนะเนี่ย
บ้าปะเนี่ยผู้ชายที่ไหนล่ะผู้หญิงอ้วนกันเนี่ย
โอ้ยเสียงดังจังเลยพี่ดูเบาเสียงเลย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยตอบเสียงได้ด้วยอ่ะ
พอได้ด้วยเนี่ยพี่ดูล่าสุดมีรีวายด้วยนะตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เอียงเนี่ย
มันสามารถสั่งงานได้อีกด้วยเกสพี่อยู่น้ำไปหยิบน้ำพี่หน่อยตุ๊ด
เฮ้ย
ไอ้เอาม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 า
เฮ้ยใจเย็นของมันมีมูลค่า
เออเท่าไหร่อ่ะ
ห้าพัน
ห้าพันโอ้โหห้าหมื่นก็ยอมมานี่เอานี้ลองดูสิ
โอ้โห
เฮ้ย
มาผมไม่ใช่แฟนพี่จะใช้กับผมไม่ได้
อ๋อ อ้าวเหรอแล้วทำไมทีไอ้อ่ะใช้กับเกสเกสยังได้เลยอ่ะ
เออช่างมันเถอะพี่เดี๋ยวเราคุยงานก่อนดีกว่าเฮ้ยวันนี้เรามาคุยงานนะพี่
ไม่เอาแล้วไม่คุยแล้วเดี๋ยว จะไปใช้ให้ดีเลย ทำอะไรอยู่อะแอน
เก็บบ้านสิเออมาก็ดีแล้วเอาจานไปเก็บสิล้างจานให้ด้วยก็ดีนะเออ
ทำไมฉันต้องทำด้วย
นี่ใช้นิดใช้หน่อยทำเป็นโมโหทำเป็นอย่างงู้นอย่างนี้งานบ้านงานเรือนก็ต้องช่วยกันสิจะมาเกี่ยงงานได้ไงแล้วเอาตีนขึ้นมาบนโต๊ะเนี่ยมันใช้ได้ไหมเนี่ยมันตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับลูกเนี่ยฮะทำหรือไม่ทำเร็วเร็วเร็วทำหรือไม่ทำ
เอาทำไมมันดีไม่ได้ อ๋อ ปอนปอน อ๋อปอนปอนไอ้อ๋อ
พูดจะให้พูดกี่ทีนี่เอาไปเก็บเมื่อกี้บอกให้เก็บอย่างเดียวคราวนี้ต้องล้างด้วยนะล้างแล้วทำความไม่สะอาดเข้าใจไหมอืม
ทำไมมันใช้งานไม่ได้ เออเอาไปแล้วไปแล้ว ทำไมมันใช้งานไม่ได้
ใช้อะไร
เปล่า
เออ
เอ๊ะ เฮ้ยทำไม รีโมทมันถึงทำงานไม่ได้ รีเสียงก็ไม่ได้ พอดก็ไม่ได้ ไปถามไอซ์หน่อยละทำไมวะ เฮ้ยเซ็งเลยตอนแรกว่าจะไปแบบเท่ๆซะหน่อย ไม่กดแล้วใช้งานไม่ได้ ไอซ์เออเมื่อกี้พี่ไปลองพี่ไปลองรีโมทอะเนี่ยมันใช้งานไม่ได้เลยอะกดไปแล้วไม่มีผลเลยอะอ้าวทำไมไม่บอกว่าแบตอ่อนพี่จะโชว์เหนือเลยโดนเหนือกว่าเลย โอเคโอเค ได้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 เดี๋ยวชาร์จก่อน เสียหมดเลยเสียลม อืม ทีนี้แหละ ชาร์จแบตเต็มละ กายพร้อมรีโมทพร้อมเราทำได้ อยู่นี่พอดี ยังรู้ตัวอีก
อะไร
ลงมาแล้วลงมาแล้วไงลงมาแล้วไง
ทักทายด้วยการกระทืบเท้าใส่ลงมาก็ดีหมูในตู้เย็นหมดเย็นนี้ไม่มีหมูทำกับข้าวไปตลาดซื้อหมูให้หน่อยสิ
เธอก็ตัดขาเธอดิเธอจะได้เป็นขาหมูไง
โอ้โห พูดจาอย่างนี้ใช่ไหมโอ้โหพูดจาหมาๆเลยเนี่ยทำอย่างนี้แล้วไม่เอา
สบายหู พอด เอาน้ำมาให้กินสิ ช้าจังกดไวๆหน่อย forward forward โอ้ยเร็วเร็วเร็วหน่อยเออเร็ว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  โอ้ วางไปไปไปยืนยืนข้างๆยืนข้างๆโอ้โหรุนแรงจริง แหม เมื่อยจังเลยฮะนวดนวดให้หน่อยนวดนวดอืมโอ้ เบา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 โอ้โห มีรีโมทนี่มันดีดี โอ้โหพอพอพอแล้วพอแล้วไปยืนตรงนู้นโอ้โห ว่าดีจังเลยนะ ทำอะไรต่อดีนะ อารมณ์ดีเกิดมาได้มีบุญนะ สกปรกมือสกปรกอ๋อ แล้ว รีโมทบังคับเมียเอาแอลกอฮอล์มาล้างมือให้หน่อยสิ พอดพอดพอดเอ้ยออกกำลังกายไปขาจะได้เล็กๆไปนั่งทำงานแทนดิไป ทำดีๆนะทำดีๆนะโอ้ยมีความสุข เกณฑ์มาเร็วลูกมามาเล่นกับป๊าเร็ว กินเป็นๆนะลูกฮะ
เมื่อกี้น้องอือค่ะป๊าป๊า
เอาน้องอือเหรอก็ต้องเปลี่ยนแพมเพิร์สสิแอนแอนมานี่แอนมานี่ มาแล้วคนเปลี่ยนแพมเพิร์สมาเปลี่ยนแพมเพิร์สให้ลูกอืม สบายดีไหมลูก
ดี
โอ้ยเหนื่อยจังเลยน่วมไปหมดทั้งตัวเลยเนี่ยรีโมทบังคับแฟนเนี่ยโอ้ยตัวดี
นี่หม่ามาก็โดนมาเหมือนกันเลยเหรอคะเนี่ย
เออเดี๋ยวป๊าป๊าเนี่ยใช้รีโมทนะใช้หม่ามาทั้งวันเลยเนี่ยดูดิ
เหมือนหนูเลยค่ะเมื่อกี้ตอนกลางวันหนูก็โดนพี่ไอใช้มาเหมือนกัน
แล้วรีโมทมันบังคับแฟนทำไมมันถึงใช้กับหนูได้
มันไม่มีอะไรค่ะมันไม่สำคัญค่ะมาแต่ว่าที่สำคัญกว่าคือเราต้องแก้แค้นกันไหมคะมามา
เออนั่นดิ
อืม
เอาอย่างนี้ไหม
โอเคโอเคค่ะไป
เราไปเดินแค่ไหน เอ๊กินอะไรดีนะได้กดรีโมทไปให้เขาทำเอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีโมทหายไปไหนอะรีโมทไปไหนรีโมทไปไหนเนี่ยที่ห้องน้ำอยู่แถวนี้หรือเปล่าเฮ้ย เฮ้ยหรือมันตกชักโครกไปยังเฮ้ยเฮ้ยไม่ตกเลย อยู่นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่า โอ้ยอยู่นี่อยู่นี่ เฮ้ยเฮ้ย
หาอะไรอยู่อ่ะ บ้า ป้าเสียงสูงหายนี่อยู่ใช่ไหม ไปล้างจาน
ถ้ามันสั่งได้ทุกคนมันจะดีมาก
ใช่ สั่งได้ทุกคนใช่ไหม ไปเอาน้ำมา
อะไรหรอ
เออกายไม่ใช่แฟนนี่หว่า อ่ะเสร็จแล้วเหรอ พร้อมเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ
สนุก
ถ้าใครนะคะอยากดูรีโมทสั่งแฟนตอนสองนะคะก็สามารถแบบว่าคอมเมนต์มาได้นะรับรองว่าตอนสองต้องสนุกกว่านี้แน่นอน ดูมาได้ยังไงเรา
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย